ใส่ดิ
สวัสดีเลย หายแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรวะนะ
เอามาประกอบ
สวัสดีนะครับผม
บนเลยกูเกียดลงละ เขียนไม่ไหว
สวัสดี ชาวแก๊งทีมงานย่าสั่งลุย
กันไกลก็ไม่เอามา
กล้องเลย
เอ้ย
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
กูจะวางไว้คู่กัน
วันนี้
เอาไงอ่ะ
จะมาล้างรถครับ ล้างคันเก่าก่อนเลยนะ ล้าง55ก่อนเอ้ยล้าง52ก่อน
ผมซื้อใส่เข้าไปในนี้ก่อน
ก็ต้องใส่เข้าไปในนั้นดิยางมันใหญ่ไปเร็ว
ล้างใช้หนา ใช้น้ำในหนองนะครับ
เอาไปไหนพี่ข้าวอ่ะ
นี่ หนองใหญ่นะครับ ล้างทำไมนะเขาแล้วเขาให้ล้างก่อนหรือเราจะล้างเอง
เขาให้ล้างเขาจะ
อ๋อเขาบอกให้ล้างเลย
หมดยังวะ
พอขอ49
จะอูดจะอูด
ของตะอุดแล้วเราเอารถไหนไปเกี่ยว
เดี๋ยวคำนี้
อ๋อแต่ล้างเฉย
ทำตู้เปลี่ยนลูกตีใหม่ ทำท่อ
ทำท่อใหม่
2 วันก็เสร็จแล้ว
บ่ายไม่เสร็จแล้วแล้วเข้างาน8 โมงบ่าย 3เลิก
5 โมง 4 โมง
เตะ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 
เดี๋ยวเขาดูไอ้บาสเดี๋ยว
นี่นะ
นอน
ใช้เครื่องบิ๊กนะครับสูบ
ไม่ทำอะไรเลย
เอี่ยมไหม
อันนี้ไม่ทำอะไรกูลดแล้ว
กิ๊บมือเอี่ยมไหม จกแก้ว
จาก20กูเหลือ5 บาท บอกตรงนะเว้ย
โอ้โห ยิงลงไปใหญ่เดี๋ยวข้างนี้เนี่ย
หัวใหญ่ไปจับกระจาย
ได้
จริงๆนะมึง น่าจะดีเลยว่ะ
ทำไม
ประเมินการทำงานเนี่ย
ดูการทำงานความขยัน
ไอ้บาสเนี่ย นั่น
ขยันก็20ไม่ขยันก็เหลือ5 บาท
โอ้ห่างกันลิบลับเลย
จะเหลือ10 บาทก็กระไรอยู่
มึงป่าทำอะไรกอง
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาเครื่องไปสูบข้างล่างขึ้นมานะ
ต้นไม้เขามีค่าหมดทุกอย่างเนาะ
เดี๋ยวมาดูตอนล้างกันเลยเนาะ
อ่ะมาลง
อันนี้ก็เป็นน้ำยานะครับ
เอาอะไรเอา
น้ำยาล้าง
กิ่งไปด้วย
ไปแล้วครับ
ดูดีแม่
<laughs>
เฮ้ยไม้น้ำเป็นสีนี้เอาอย่าไปโดนรถ เดี๋ยวเหลือง
น้ำบาดาล
มาละใสแล้ว ไม่ค่อยแรงเนาะ เครื่องนี้ไม่ค่อยแรงเหรอวะเฮ้ยจะบีบ เดี๋ยวแตกบีบเดี๋ยวแตก
ยังไม่ได้ขึ้นเลย เว้ย ตู้
ประตู
ให้เตรียมประตูอ่ะ
ช่วงล่างนะ ตอนนี้ก็เริ่มทำการล้างช่วงบนก่อนนะครับ ก็ล้างกันอยู่ข้างบนนะ ก็มีอะไรมากครับข้างบนก็ ล้างพวกเศษละอองให้มันออกมา อัดช่วงล่างกันจะนานหน่อยตอนช่วงล่างนะ แต่ช่วงบนก็จะถูนานหน่อย ถูทุกซอกอ่ะ แม่ล้างแล้วมันแจ่มขึ้นมาหน่อย
แต่ตะแกรงบานเลยนะ
ก็ทยอยล้างครับ ก็ ล้างคันนี้ก่อน
ล้างแค่นี้เนี่ย
ซ่อมก่อน
ซ่อมคันเดียว
ซ่อมคันเดียว ทำอะไรครับ นั่นแหละประมาณเปลี่ยนลูกปืนตู้ไง ลูกตี เปลี่ยนลูกตีนะครับ
ลูกตีปะท่อ
แล้วก็ปะท่อ ก็ไม่มีอะไรนะ ปะท่อไอ้ท่อส่งข้าวอะไรท่อยาวอะ ท่อพวกนี้ก็ยังไม่เคยได้ทำใหม่นะครับ เอ้ยเคยมีตัวเนี้ยเคยทำใหม่อยู่ รถ12 ปีนะ แต่ว่าตัวอื่นก็ยังไม่ได้ทำใหม่ ตรงนี้ก็มันไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรนะที่เป็นรอยปะก็คือ มันบังไว้บังไอ้ตัว ตะแกรงข้าวอะไรมั้ง แต่มันไม่ได้ขาดอะ เปียกหมดแล้วโทรศัพท์เนี่ย เนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็ <coughs> เราทำไงนะเราเหมือนราดรถให้เปียกใช่ไหมแล้วเราก็เอาน้ำยาใส่
ใช่
เพิ่มให้สีซีดขึ้นนะครับ
สีซีดขึ้นนะ เป็นน้ำยาสิ
กัดซีดหมด กัดสีรถซีดหมด ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะตามจริงมันไม่ต้องพ่นทั้งคันนะพ่นแค่ตามพวกลูกปืน
เอ้ย
แต่ก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่ความพอใจ ว่าจะเอายังไง อ้าว ไปครับลงน้ำยาไปเลย ตามลูกปืนตาม หัวอัดจระบีนะ มาแคนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็ยังไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับแล้วก็ยังไม่มีผุไม่มีทะลุเลย คานตู้มีแตกไหม คานตู้มีรอยดามนะครับรอยเชื่อมรถ12 ปีนะแต่ว่าเสาไม่เคยล้มไม่เคยแอดนะครับ คันนี้นะ ก็ใช้งานกันไม่ได้โหดมากครับ ว่าที่นาแถวบ้านผมมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยว มันก็ไม่ได้เกี่ยวยากอะไรขนาดนั้นนะ ก็มียากมั่งง่ายมั่ง เพราะคันนาก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ไม่ได้กระแทกไม่ได้อะไรนะครับก็ไม่เป็นไร เห็นมันมีน้ำยาขัดลงขัดเลดอยู่ แต่ไม่ได้ซื้อมาใช้กันนะ รอบิ้วทีเดียวนั่นแหละ อีกกี่ปี เพราะว่าลูกพี่เขาไม่ค่อย ทำสักเท่าไหร่เขาไม่ได้อย่างยังไงอะเจ้าของรถบ้านอื่นเขาจะแบบว่า3 ปี 4 ปีทำ4 ทีแต่ของผมไม่เคยทำนะนอกจากสีช่วงล่างอะทำ แต่พวกช่วงบนนะไม่ทำอะ ไม่ค่อยได้ทำในช่วงบนเนาะสีก็ยังประมาณนี้อยู่ ยังสดๆอยู่หน่อยนึง แต่ก็ถามว่าอยากทำไหมก็อยากทำแหละ บางคนก็ 2-3 ปีทำใหม่ทีเนี่ย มันก็จะผุบ้างเนี่ยนี่ก็เริ่มผุแล้ว 2-3 ปีทำใหม่ 3-4 ปีแหละ นานๆทำใหม่ อันนี้ก็ทำใหม่ไปแล้วนะบางคนหลัง ทำการล้างข้างในท่อนะครับ
ไอ้กองเปิดไปยัง
อะไร
เปิดแล้ว
มันก็ไหลออก
มันก็ไหลออกอยู่
ข้าวบานเลย
โอ๊ยโอ๊ย โอ้หนาม เลือดหมด
คันนี้มันก็เปิดได้สุดไม่ใช่เหรอทำไมมันเปิดไม่ได้แล้วมันติดอะไร
หายเลือดหมด
ก็เลย ติดสายนะเลย
หายหลิกไง ติดสายไฟเดี๋ยวสายไฟขาด
มึงเอาเชือกง้างขึ้นมามัดได้เนี่ย เนี่ย นี่ดิเนี่ยอันเนี้ย เออ
โอ้ของใหม่มันดีอย่างงี้เนาะ ยังไม่มีซึมไม่มีอะไรเลย ปั๊มมิตันเรา
ข้าวบานเลยจัด
12 ปี13จะ13 ปีแล้วเนาะรถเนี่ย
ได้
เกือบ
13 14 ปี
เฮ้ยไม่ถึง14ยังไม่ถึง
ประมาณนั้นข้าวมันไหลออกมั้งไหมไหนจ้อง
ประมาณ 13 เกือบ 12 13 ปี ทำบางโคนใหม่ไปกี่รอบแล้ว3 รอบแล้วมั้ง 2-3 รอบแล้ว โคนผุเลย ใช้คุ้มละ คุ้มตั้งนานแล้ว คุ้มแต่2 ปีแรกก็ มานี่เทอร์โบไม่มีนะครับ ไอ้ท่อแฝดคันเนี้ย ไอ้ถ้า ไม่รู้ว่าถ้าเกี่ยว2 ทุ่มนะไม่ต้องนอนอ่ะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่ต้องหลับต้องนอนเจอไอ้คันนี้ ท่อแฝดอะ เทอร์โบไม่มี
อัดเข้าไปในนู้นป่ะ เอาข้าวทาเกี๊ยวออก
ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอน ล้าง อันนี้กันเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนถูเพราะเดี๋ยวมันต้องถูเนี่ยต้องถูหมดเลย
ไอ้บาสไปไหนวะ น้ำไปแรงไปเลยนะเฮ้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปรูปให้
เดี๋ยวต้องอัด ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนี่จะนาน ล้างอ่ะครึ่งวันนั่นเลย <laughs> นี่ช่วงบนก็ถูเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลืออัดช่วงล่างกันนะครับช่วงบ่ายจะกินข้าวก่อน นี่นะช่วงบนเอี่ยมได้ประมาณนี้แหละ ลงน้ำยาแค่ทีเดียวนะครับหน้ากากก็ ถู หมดแหละ ก็เอี่ยมได้ประมาณนี้นะ นี่ แต่ว่าไม่ได้กางอุ้มกางร่มนะครับอุ้มในกางไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
อ้วนมองเลยอะ นั่งเครื่องเลยอะ
อันนี้ผม
บ้านเนี่ยครับ
อันนี้เด็กก็กำลังถูอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ยทุกซอกทุกมุมเว้ย เขาจะเปลี่ยนลูกตีเขาไม่ได้จะเปลี่ยนหน้ากาก
ผมจะมาติดเครื่องนี้
ต้องโปรโมทนะเจ๊โต ไอ้นี่มีเมียแล้วแบบนี้
เฮ้ยโสดเว้ย
อ๋อ โอ้
เฮ้ยมึงดูเชือกตรงนี้มีอะไรเปล่า เชือกอะไรอ่ะ เราเห็นเชือกมันห้อยอยู่ ไอ้ตรงนี้ มีอะไรบ้าง
นี่นะ น้ำยาลงรอบที่สองไปแล้วเอี่ยมนะ เอี่ยมกว่ารอบแรก
ไอ้มุ้ยมันต้องอยู่ข้างบนนะพี่
อากอฟก็ขึ้นไปฉีดข้างบนข้างบนมันจะ
มีอะไรเปล่า
มีพวกเศษ ละอองเยอะนะครับ
นะ
ติดเลย
เรียนตก
ยกตู้นะครับให้ละอองมันออก
ยกเลยยกเลย
โอ้เนี่ยข้าวมันจะออกมาทางนี้นะเวลาเรายกตู้แล้ว พวกเศษข้าว ข้างโน้นในบาสก็จัดการเอี่ยมแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าถ่ายดูแต่ข้างนี้ข้างโน้นแสงไม่เข้านะครับ นี่นะ เริ่มอัดช่วงล่างกันแล้วนะครับ หนึ่งข้างก่อน ข้างนี้ก่อนข้างขวา ก็ อัดก็ต้องอัดจากข้างนอกเพราะอัดข้างนอกก็ไปอัดข้างในอีกช่วงล่างนะ
เฮ้ยน้ำออกตรงนี้ไอ้สัตว์
น้ำอัดเข้าไปเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะล้างนานหน่อยนะครับช่วงล่าง ลำบากหน่อยนะครับล้างรถเกี่ยวแบบไม่ได้เป็นพื้นปูนก็เท่านะ เลอะ เละ โอเคครับตอนนี้ก็เนี่ย ล้าง แล้ว เอี่ยมยางช่วงล่าง <laughs> เดี๋ยวเราก็ต้องเดินรถไปนะครับแล้วก็
เหลือเยอะป่ะ
เดินรถไปฉีดไปด้วยเดินรถไปฉีดไปด้วย
ใช่ มันแค่
ไปถึงไปบนถนนนะครับ เอาดินพวกนี้ออก
คิดว่าจะพอป่ะ เอามาสักขวดได้ไหมกันเหนียวป่ะ
จะหมดแล้วนะ
ใช่
ก็ไปเอามาได้
ไม่รู้ว่าจะฉีดเทเลอร์ไปเปล่า